ทานังอาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยธัมพรหมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันตาเทปทากิเนสยันโตโพธิยาโมเรสกยานัง
นันทิวัฒ
โนเอวังตวังวิตโยโหหิตยานสุสยมะคาเรอปราชิตปะรังเกสีเสปทวิโภคาเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห โตจะสุเยธัมพระมจาริสุปาทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะกินังปะทะกินังมโนกรรมังปริทิเต ปะทะกินาปะทะกินานิกัตตวานรพันตเทปะทะกิเนสยันโตโพธิยาโมเรสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังเวจโยโหหิตยานสุสยมังคะเรอปราชิตปารังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปะโต ปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิธัมพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินาปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวะนรพันตเถปทากิเนชยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิจโยโหหิจยานสุสยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยธัมพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวะนรพันตเท ป ทากิเน
ครับช่วงนี้ก็ลั่นฆ้องด้วยครับลั่นฆ้องด้วย แรงๆเลยครับ จะได้เป็นการบ่งบอกนะให้ว่าเทวดาฟ้าดินได้รับทราบนะในการที่จะพี่น้องชาวอำเภอส่องดาวนะครับเป็นการรวมน้ำจิตน้ำใจในการสร้างเถรานุสรณ์หลวงปู่อุตตโมในครั้งนี้ นะให้อยู่คู่กับพี่น้องชาวอำเภอส่องดาวนะครับตราบนานเท่านาน เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับพิธีเททองหล่อเถรานุสรณ์หลวงปู่วันอุตตโม ด้วยทองเหลืองขนาดหน้าตัก 5 เมตร สูง 7 เมตร 50 เซนติเมตร นะซึ่งเป็นการหล่อ องค์พระในส่วนที่ 3 นะครับก็คือส่วนเอวลงมานะฮะสำหรับพิธีเททองหล่อก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอสักครู่นะรอท่านประธานในพิธี ฝ่ายสงฆ์นะครับ วันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ก้านจิตธรรมโมเจ้าวัดวัดถ้ำเป็ดนะครับพระเดชพระคุณพระราชวชิระโสพลวิทย์หลวงปู่หล่อนันทกโลเจ้าวาดวัดถ้ำผาเงินธรรมนะครับ
เนี่ย
เป็นประธานพิธีในฝ่ายสงฆ์
อ๋อสวัสดีเด้อบ่ได้ทักทายกันมากันเด้อมันปวด
เห็นโดนเดี๋ยวค่อยบอกทาย
บ่เป็นหยังดอก บ่ได้ว่ามันอยู่ที่เราสิ โรงทานก็มี ทักทายกันนะครับเด้อ ต้นเพิ่ง เป็นเงินที่เพิ่น
ไอ้วิเชียวสิฝึกรถให้
เหนียวมันยากอยู่ แต่มึง เดี๋ยว ตู้เสร็จสิ้นแล้ว
ขอเป็นคนไทยบ่ได้ถ่ายให้โดนแล้ว
ไปยังมึง
ขอกราบพ่อแม่ครูอาจารย์ครับ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีถวายผ้าป่านะครับ เรียนเชิญ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
เฮ้ยตลกเลยมึงอะ
ขอเชิญครับ
ไป เนี่ยเข้ามาแล้ว เอา อืม เออ ยังไปบ่ได้ดอก ไป ขอยังเนี่ย สายสิญจน์น่ะ ไปไปแม่ ไป
เนื่องจากเมื่อเช้ามีการไหว้พระรับศีลเสร็จแล้วนะครับ ก็ขอตัด ขอเข้าสู่พิธีถวายผ้าป่าเลยนะครับ ตั้งนะโมพร้อมกันครับ
ยังบ่ครับสายสิญจน์ครับ
นะโม
ยังบ่
ตัสสะภะคะวะโต
ยังบ่สายสิญจน์ครับ สายสิญจน์ครับ
อะระหะโต
โอ้
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับ
นะโมตัสสะ
มาแถวสายสิญจน์นะครับสายมิ่ง
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เดี๋ยวเชิญท่านประธานนั่งที่หน้าอาสน์นะครับ ขอเชิญครับท่าน พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัส พร้อมคุณนายนะครับ จากที่ผ้าป่านะครับผ้าบางสุกุลจีวร
เดี๋ยวสักครู่นะครับขออนุญาตเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับดังที่ผมได้เอ่ยรายนามมานะครับเชิญเข้าไปนั่งในหน้าอาสน์นะครับเรียนเชิญคุณอเนกสิริภูลห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริทรัพย์รุ่งเรืองกิจอำเภอสองดาวเรียนเชิญครับ คุณมณีรัตน์สิริภูล เรียนเชิญท่านอรรถวิทยาวปัภาส
อืม
ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสว่างแดนดินเรียนเชิญครับ ท่านบรรณศักดิ์จันทมาในอำเภอสองดาวเรียนเชิญครับ ท่านวิชาการภูมาในอำเภอคำโคมเรียนเชิญครับ นายแพทย์ประจักษ์ขันคุณทก ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระอาจารย์วันอุตโมเรียนเชิญครับ
หลายองค์ครับอาจารย์
คุณ อุทุมพรเยี่ยมทัพ
เนาะ
เรียนเชิญครับ
ว่างไว้
และคุณยายพุทธชาติรัตนบรรณกิจเรียนเชิญครับ
ยัง
อืมหอย
ครับทั้ง10 ท่านครับ
โอ้หอย
เทื่อหน้าเราก็ได้ออกข้างหน้า ถ้าเบิ่งยอดมันเด้อ รับรองบ่ออกทางปาก เบิ่งยอดมัน
ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนำกล่าว คำถวายผ้าป่าเรียนเชิญครับ
ขอเชิญทุกท่านตั้งนะโมสามจบโดยพร้อมเพรียงกัน
นะโมสาม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
เต
บังสกูระจีวรานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสกูระจีวรานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบางสกุลจีวร ปัจจัยสมทบทุน การก่อสร้าง เถรานุสรณ์ หลวงปู่วัน อุตตโม กับทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าบางสกุลจีวร ปัจจัยสมทบทุน การก่อสร้าง เถรานุสรณ์ หลวงปู่วัน อุตตโม กับทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น สิ้นกาลนานเทอญ
แล้วแต่เขาตี
เชิญทุกท่านเข้าถวายเลยนะครับ ขออนุญาตแจ้งยอดผ้าป่าณเวลานี้นะครับ 764,641 บาท สาธุ 764,641 บาทนะครับ
แต่เอาไปมัน641 บาท
ผมว่าจะซื้อ40ว่ามีเลขเลย
ปากกาก็บอก
<laughs>
แม่น โอ้ยบ่ออก โอ้ยปากกาก็บ่
โอ้ โอ้
700,000
764,641 บาท
760,000
4,641 บาท
ครับ พระเดชพระคุณหลวงปู่ปฐมหรือว่า พระครูประทีปธรรมธีราภรณ์วัด
อืม
ป่าศรีวิไลบ้านจันทนานะครับ
ของมันมาชัดผม
สมทบต่อยอดผ้าป่าอีก 200,000 บาทนะครับ
โอ้
มันบ่ทันได้นิ่ง
รวมเป็น 964,641 บาทครับ
อืม
เจนีกับเสียเนกบอกว่าเอาให้เต็มล้านไปเลยนะครับ ก็คือณวันนี้1 ล้านบาทถ้วนใช่ไหมครับผม
ไม่ทราบแล้ว
อืม
เอาไป
มาตั้ง
ไอเว้ย
พ่อเพิ่นสิเอาให้ ว่าอยากได้มันก็จะเอาใส่มือ ว่าอยากถือมันก็จะนำไปส่งฮอดเรือนฮอดซาน ขอให้ได้ทำ ไปให้มันฮอด จอด
ครับผม
ให้มันแจ้ง
1 ล้าน ขออนุญาตครับผม 1,800,000 บาท แล้วก็คุณแม่พุทธชาติมาสมทบอีก 10,000 บาทนะครับผม สาธุ
หัวหน้าศาลต่อยอดอีก
หัวหน้าศาลอีกเท่าไหร่ครับท่าน
ต่อยอด
9,000 บาทนะครับ สาธุ
ไม่ถึงไม่หนี ไม่หนีไม่เอา เอาต้องเอาถึง เบิ่งให้มันแจ้งแจ้งให้มันออก
ขออนุญาตรวมตัวเลขที่แน่นอนนะครับ
อันนี้ตัวนี้อยู่วัด
200,000นี่มีแต่เลขศูนย์นะครับหลวงปู่ ถ้าต่อยอดไปเรื่อยๆน่าจะถึง
เดมาอีกแล้ว
1,500,000นะครับเอาก็มีศรัทธา มาเรื่อยๆนะครับ ขอเชิญครับ
ยังไม่หมดเร็วๆหน่อย
อันนั้นอ่านหน่อย
ยอด
มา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 
โชคนำชัย
ยอด
หลังคาเหล็กอำเภอส่องดาว สว่างแดนดิน
ซุ่ม
คำบิดสาขาเยอะแยะนะครับ สมทบอีก นายกเทศมนตรีตำบลคำบ่อ 3,000 บาท วัดโชติการามของพระเดชพระคุณ รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร พระครูวรกิจธรรมโกศล 3,600 บาทนะครับ โชคนำชัยหลังคาเหล็ก เท่าไหร่ครับผม 5,050 บาท ท่านผู้กำกับ ปริวัติสัจพันธ์นะครับ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรส่องดาว 4,000 บาทถ้วนครับ สาธุ
กำกับมาต่อยอดแล้ว
ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้เด้อ ให้กำลังใจเอาบุญร่วมกันครับเนาะ ยามเช้าครับ
คุณแม่ชี 100 บาท
สาธุสาธุกัน สาธุเด้อ ติดตาม เช่นกันเนาะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ ติดตามกำลังใจให้คลิปนี้ครับ สิ่งดีๆเข้ามาขอมี
ตอนแรกนึกว่าท่านวิชานาทุมมาจะไม่มาร่วมครับ เพราะว่าไม่เห็นรายชื่อ
บ๊ายบายครับ
แต่ท่านก็เป็นผู้ริเริ่มโครงการ
บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับเนาะ
พระมหา ธนพัฒน์จารุวังโสจากวัดท่าทองกรุงเทพมหานครต่อยอดอีก 10,000 บาทครับผม สาธุ คุณพิสมัยมองเพชรจากนาคู500 บาท